เดี๋ยว โฮ้ ฉันแต่ตัวร้ายไปหมดเลยขี่ม้า
ชอบอุลตร้าแมนไหมคะ
สิ เขาขี่ม้าด้วยอ่ะ
ใครขี่ม้าคะ
ให้พิมพ์ขี่ม้ามั่งได้ไหมเนี่ย
เออขี่ม้าขี่ม้า
เขาเลย จะไปยอดเขา อ่ะใช่ ระงับขาขี่ขาขี่ นั่งนั่ง นั่งห้อยขา นั่งขี่ม้า
อ๋ออุลตร้าแมนขี่ก็อดซิลล่าเหรอลูก
ชิโกซีล่า ว่าซีล่าเขาเป็นเด็กดีชอบ ชอบเขาขี่ม้าเลย
หนูหนูรักอุลตร้าแมนไหมคะ
รักอุลตร้าแมน
อืม
แต่ว่าอุลตร้าแมนจะขี่นี้เขาบอกว่าจะขี่นี้จังเลยค่ะ น้องพิมพาขี่ได้ไหมได้ระวังยกตกนะจ๊ะ บายบายขี่มากูจะไปแล้วนะ แต่โอ้โห มันมันสุดยอดเลยนะจริงๆนะ นะเสียไว้ไม่นั่งก็ได้ ดูนั่งอ่านไม่ได้หรอก นั่งมาอันนั้นนั่ง หรือนั่งกี่ ว้าว โอ้โหโอ้โห อ้อ เป็นตัวร้ายจริงๆแล้วหรอไม่งั้นจะงับขาดเลยนะโอ้โห เป็นจังตัวร้าย นี่มันคืออะไร
โอ้ยงับนิ้วงับนิ้วงับนิ้วช่วยด้วย
โก โกเชล่าคือด้วย อ้าวโกเชลี เจ็บมากเลยตัวเนี้ย ตัวนี้มันงัดกับพิมพ์กำกำมันเจ็บมากเลยดูสิดูนิ้วดูนิ้วสับปะรดจัดสิ
ค่ะเดี๋ยวปาช่วยนะคะเป่าพ่วงหายแล้วลูก
ปะพุงหันนะ
พ่วงหายแล้ว
เอาไม่